ตอนนี้เรามีนักศึกษาพิการนะครับอยู่ทั้งหมด แปดสิบ คนนะครับแบ่งเป็นระดับชั้นปริญญาตรี เจ็ดสิบหก คนนะครับและปริญญาโท สอง คน แล้วก็ปริญญาเอกอีก สอง คนครับส่วนใหญ่นักศึกษาพิการที่อยู่ในมหาวิทยาลัย Thammasat เรานะครับก็จะเป็นประเภทของ การเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการใช้วีลแชร์หรือใช้ไม้เท้าหรือหรือมีปัญหาทางด้านสรีระนะครับเป็นเป็นกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาตาบอดนะครับก็จะมีสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักๆครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเราก็มีการช่วยเหลือในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นหนังสือเสียงหนังสืออักษรเบรลสำหรับนักศึกษาตาบอดนะครับมีการช่วยเหลือในการ ให้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเครื่องขยายตัวอักษรนะครับหรือว่าการทำสื่อพิเศษให้สำหรับนักศึกษาพิการแต่ละประเภทนะครับรวมถึงมีการจัดโปรแกรมการศึกษานะครับที่เอื้อนะครับสำหรับการเรียนรู้ของเขานะครับมีการอบรมครูนะครับที่เป็นผู้สอนนะครับให้เข้าใจนักศึกษาพิการแต่ละประเภท
ศูนย์บริการนักศึกษาพิการมีหน้าที่ในการให้บริการสนับสนุนช่วยเหลือ กับนักศึกษาพิการทั้งทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อให้เขาประสบ ผลสำเร็จ ทางด้านการเรียนนะครับหลักๆนะครับในการที่นักศึกษาพิการเองจะเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนักศึกษาพิการก็จะเป็นในส่วนของอ่าสื่อการเรียนการสอนนะครับเนื่องด้วยมหาวิทยาลัย Thammasat เองเรามีจำนวนนักศึกษาพิการทางการเห็นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อการเรียนการสอนเป็นสิ่ง สำคัญและจำเป็นสำหรับการเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่ง สื่อการเรียนการสอนที่เราจัดให้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความประสงค์และความต้องการของนักศึกษาพิการคนนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สื่ออักษรเบรลนะครับสื่อตัวขยายนะครับ ไฟล์ หนังสือหรือแม้แต่ Audio Book หรือหนังสือเสียงครับ
ด้วยความที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานะครับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวและแห่งแรกที่เปิดให้นักรับสมัครโดยระบบรับตรงโครงการนักศึกษาพิการในทุกคณะดังนั้นเนี่ยแนวโน้มของนักศึกษาพิการที่จะเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราจะมีแน่นอนที่จะต้องมากขึ้นดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีความพร้อมในการจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นที่พักนะครับสถานที่การจัดการเรียนการสอน พื้นที่สำหรับ ใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะโรงอาหารสนามกีฬาที่สามารถทำให้นักศึกษาพิการเนี่ยนะครับไปใช้ได้ดังนั้นเนี่ยการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงวันเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความพร้อมแล้วแม้ว่านักศึกษาพิการจะเพิ่มมากขึ้นแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปก็คือการเชื่อมโยงระบบขนส่ง ที่สามารถให้นักศึกษาพิการสามารถขึ้นรถขนส่งสาธารณะภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เราจะมีรถที่มาแทนรถ เอ็น จี วี ในปัจจุบันนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับที่เป็นเหมือนรถรถบัสไฟฟ้าสามารถที่จะให้นักศึกษาพิการที่เป็นวีลแชร์หรือตาบอดขึ้นไปใช้งานได้ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมระบบจากต้นทางคือที่พักของนักศึกษาระหว่างทางก็คือระบบการสัญจรขนส่งนะครับแล้วก็ปลายทางก็คืออาคารสถานที่ต่างๆให้ครบพร้อมทั้งระบบมากขึ้นและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะได้รองรับการใช้งานและการดำรงชีวิตอย่างอิสระมีความสุขปลอดภัยให้กับนักศึกษาพิการในมหาวิทยาลัยของเราได้ครับ